สวัสดีค่ะ Sakorn Channel มาแล้วจ้า วันนี้มาทำน้ำยาเร่งรากนะคะ อุปกรณ์ของเราก็มีเครื่องดื่มชูกำลังค่ะ ผงชูรส กะปิ ซึ่งหาได้ในครัวเรือนนะคะ เรามาเทเครื่องดื่มชูกำลังก่อนนะคะ ตามด้วยกะปิค่ะ กะปิเราใช้หนึ่งช้อนนะคะ ละลายกะปิกับเครื่องดื่มชูกำลังก่อนนะคะ กะปิละลายดีแล้วนะคะ ตามด้วยผงชูรสนะคะ ผงชูรสก็ใช้หนึ่งช้อนค่ะ คนให้ละลายเข้ากันนะคะ สูตรน้ำยาเร่งรากนะคะ จะใช้กับ กิ่งปักชำนะคะ แล้วก็กิ่งตอนนะคะ จะออกรากได้เร็ว น้ำยาเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็ เทใส่ขวดเก็บไว้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามา ให้กำลังใจ Sakorn Channel นะคะ วันนี้ Sakorn Channel ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย